เฮ้ย สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยว่าผมมาเล่นเกมเชี่ยอะไรวะเนี่ย วันนี้ผมมาเล่นเกมชื่อว่า Don't Starve ในภาค Shipwreck ครับผมฮะ ก็คือภาคมหาสมุทรนั่นเอง ซึ่งเกมนี้น่ะเป็นเกมแนวเอาตัวชีวิตรอดที่ ถึงขั้นเขาบอกว่ายากครับผมฮะ คือมันยากตรงที่ว่าต้องบริหารทรัพยากรแล้วก็มีเรื่องรุ่นนี้นั่นเยอะครับ เดี๋ยวผมอธิบายในเกม ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็เกมเก่าแล้วอะเอาไม่แป๊บเดียวแท้ปกติมันจะนานกว่านี้ โอเค ซึ่งถามว่าหากเป็นไรก็อาจจะเป็นเพราะมันติด โควิดมันมาแล้วแบบไม่ค่อยมีเวลาก็ต้องผมต้องใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการทำงานครับผมฮะ โอเค ผมก็จะมีช่องหนึ่งไว้เป็นช่องที่ผมคิดในอนาคต โอเคครับ อ่า ซึ่งหน้าตาเกมก็จะเป็นรวมแบบนี้แหละครับ อ่า ข้าม อ่า ตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตัวละคร เอ่อ พ่อครัวครับผมฮะ โอเค ที่จริงเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเล่นตัวละครอื่นนะ ให้เล่นวิลสันจะง่ายกว่า ปึ๊บ เก็บไปครับผมฮะ แต่เนื่องจากว่าผมรู้วิธีการเล่นผมก็เลยแบบชิวๆไง เออ เอฟโอเค ซึ่งผมก็จะบอกว่าผมก็จะมีอีกช่องหนึ่งไว้ที่ทำไว้เจ๊คิดไว้ทำในอนาคตก็คือช่อง Open the White เออ ช่องทำใน พี ซี ครับ ซึ่งผมจะทำในโปรแกรมพวกคอมครับผมแต่ว่ารออีกชาติหน้ากว่าจะได้ทำ โอเค เดี๋ยวนะเราเก็บอะไรไป โอเค ปึ๊บ โอเค ถึงเวลาบทเรียนของการเอาตัวรอด โอเค บทเรียนที่หนึ่ง เก็บทรัพยากรที่เราเก็บได้เท่าที่เก็บได้ให้มากที่สุดครับ โอเค อย่างเช่นพวกเก็บพวกใบหญ้าพวกเนี้ยสามารถเอาไปคราฟพวกฟืนได้ครับผมฮะ โอเค เก็บ เอิบ เก็บ เอิบ เก็บ อืม ซึ่งเกมเนี่ยเป็นเกมไม่เกมฟรีครับผม ต้องเสียตังค์ครับผม เรียกได้ว่าไม่ต้องเสีย <laughs> โอ้โห แต่ไม่เป็นไร เออ โอเค อ่า เจอต้นมะพร้าวแล้ว จับ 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 อึบ อึบ อ่า ตัดเลย เร็วๆ อืม เก็บไป ผมแนะนำว่ามือใหม่เนี่ย ที่ห่วงก็คือพวกอาหาร ค่าความหิวครับผมฮะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยต้องรอไว้นะครับ แล้วก็ อย่างแรกเลย อืม เก็บไปแม่ง เก็บพวกดอกไม้ที่เราจะเก็บได้ แล้วรู้สึกเหมือนว่าผมจะได้เกาะที่แบบว่าพออยู่ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ะ โอเค เก็บดอกไม้ อึ๊บ แล้วเราก็ตัด ต้นไม้ อึ๊บ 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 ตัด ตัดโค่น มีงูไหม ไม่มี โอเค เก็บ เก็บ ตัดทรัพยากรที่เราจะตัดได้ อึ๊บ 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 อ่าฮะเจอไข่ด้วย เยี่ยมไปเลย นกกะลาสีอึบอึบอึบ ผมว่าช่วงแรกเนี่ยให้แนะนำว่าฆ่าผีเสื้อนะครับ โอเค วิธีการฆ่าผีเสื้อคือรอจนกว่ามันจะอันนี้ครับ ก็คือเอาแบบว่าให้มันไปตอมดอกไม้ครับ รอจนกว่าไปตอมดอกไม้อ่าฮะมาละมาละถ้ามันตอมดอกไม้เราเก็บแล้วก็ฆ่ามันได้ครับผม ดูนะมันมาละมาละอ่าฮะจับไปหนึ่ง โอเค อึบอึบเดี๋ยวผมจะบอกให้ต้นไม้นี่คืออะไรคือต้นไม้ jungle ครับมันจะมีโอกาส spawn งูครับผมฮะ ซึ่งนั่นไงกูพูดไม่ทันขาดคำงูโผล่มาเลย เรามีอันนี้แต่ว่าเราจะต้องเก็บมันนี้ไว้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนให้งูมันไปก่อน ตอนที่ผมยังสู้กับมันไม่ได้ โอเค เร็ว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 ไปไปไป เดี๋ยว อึบอึบเทคนิคในการฆ่าปูคืออ่ะไม่เลยโอเคครับ เริ่มแรกถ้าเกิดคุณมีทรัพยากรพอ คุณ craft pickaxe เลยครับโอเค กฎข้อที่สอง หาหินที่เราจะหาได้มากที่สุด เนี่ยครับผมอะพวกหินเนี่ยสามารถเอาไป craft เป็นอันนี้ได้ครับก็คือ craft พวกเป็นแคมป์ไฟแคมป์ไฟถาวรครับผมอะ คือผมอาจจะพูดติดขัดไปบ้างก็ขออภัยด้วยครับผมฮะ เอ๊บ เก็บ โอเค เดี๋ยวหาก่อนว่าเราจะหาหินตรงไหนเออนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว อู้สองก้อนด้วย อึ๊บเพราะเวลาเราขุดหินประเภทนี้นะมันจะได้ flint อึ๊บเนี่ยบางทีก็มีโอกาส drop นะ โอเคขุดในนี้ด้วยอึ๊บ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 เออ หินธรรมดา อ่ะเก็บ เจอ flint ดี โอเคครับผมตัวละคร วิลลี่เนี่ยเป็นตัวละครที่สายทำอาหารครับก็คือจะทำอาหารข้อเสียของตัวนี้ก็คือผมไม่ค่อยชอบนะคือถ้ามันกินอาหารซ้ำๆเนี่ยเป็นประมาณ สองหรือสามเนี่ยครับมันจะเริ่มเบื่ออาหารแล้วอาหารนั้นอ่ะค่าคุณค่าทางโภชนาการก็จะน้อยลงอย่างเช่นถ้ากินพวกไอ้ดอกไม้เนี่ยกินผีเสื้อเนี่ยไปนานๆมันก็จะแบบเริ่มเบื่อ โอเค แต่ถ้าสองสามวันเนี่ยมันก็จะเริ่มลืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง มันก็ลืมไปตามปกติแหละครับ แล้วเราก็สามารถกินใหม่ได้ เอิบ โอเค เจอนี้แหละเอิบตัดเอิบเอิบเอิบอย่าหล่นใส่หัวนะ อย่านะ คือมันจะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะหล่นใส่หัวเราครับไอ้ต้นมะพร้าวเนี่ยอึบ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  แล้วก็เก็บอันนี้มา ขุดหิน โอ้ไม่ไม่ไม่เอาไม่ขุดหินเนี่ยอย่าไปขุดหินที่อันนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขุดไปอ่ะไอตัวอาหารเนี่ยไอเนี่ยครับ เออเขาเรียกว่าอะไรวะผมก็จำไม่ได้หอยเออหอยที่มันติดกับอันเนี้ยจะหายไปเลยครับคือจะไม่ respawn เลยครับ แต่ถ้าผมจะไม่เราสามารถครับได้นะเออก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ จับจับจับตัดต้นมะพร้าวก่อน อย่าล่วงหล่นลงมาล่ะ เอ๊บ อ่า ไม่ล่วงมาละ โอเค แล้วก็บทเรียนที่สอง บทเรียนที่สาม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีฆ่าฆ่าปูนะครับ ถ้าในภาคชิปเล็ก วิธีฆ่าปูคือ เราจะต้องพยายามเดินแบบอันนี้นะครับ อย่า อย่าทิ้งระยะห่างมันไว้ นี่ ทิ้งระยะห่างครับ อย่าไปเดิน อย่าไปวิ่งแบบแรนดอมนะครับ อ่าฮะ นั่นไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมุด เนี่ยครับผมอะ นี่เราก็จะได้เนื้อปูมา อ้าว เริ่มมืดแล้ว โอเคครับ โอเค ถ้ามืดแล้ว กฎข้อที่สอง ห้ามอยู่ในที่มืดครับผมฮะ ไม่ใช่ดิ กฎข้อที่สี่ห้ามอยู่ในที่มืด เพราะว่าถ้าเราอยู่ในที่มืดเนี่ยจะมีอันตรายมากมายครับ โอเค แต่ก่อนอื่นระวังนี่ก่อน มอ เจองูแล้วหมั่นไส้วะ เจองูแล้วหมั่นไส้โอ อืม ดรอปเนื้อ monster มา เออ โอเคครับ โอเค ซึ่งตัวพ่อครัวเนี่ยจะมีหม้อทำอาหารครับผมฮะ ใส่เนื้อ monster ใส่กิ่งไม้ แล้วก็วัตถุดิบเสิร์ฟอะไรก็ได้ โอเค จะใส่เป็นอะไรก็ได้ เอาเป็น เอ่อ เนื้อปู ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้แล้วกัน โอเค มา แล้วก็รอไปก่อนครับผมฮะ ซึ่งหม้อเนี่ยจะทำอาหารเร็วกว่าปกติครับผมฮะ ก็ถือว่าดีมาก อือฮึ เราสามารถคับแพได้ แล้วก็คับที่กับดัก และคับหมวกได้ เออ แต่ตอนนี้รออาหารก่อน เออ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ผมสามารถเอาที่ดักไอเนี่ยไป วางตรงหลุมไหนวะ เมื่อกี้ผมเห็นหลุมไอตอนนั้นอะ โอเค นี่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  โอเควางไว้ กูจะวางไว้ กูบอกกูจะวางไว้ เออ อย่างนี้แหละ ถ้ามันมามันก็จะโดนครับ รอไป ฟืน อันนี้มันเริ่มมอดแล้ว อย่าให้ไอตัวชั่วคราวเนี่ยมันมอด ไม่งั้นมันจะอันนี้ เอ้า ทำไมได้เป็นฟิติกวะ อืม ไม่เป็นไร กินก็ได้ อ่ะ เอาแล้วกูกินไปด้วยนะ เยี่ยมไปเลย very good โอเค มะพร้าวเนี่ย เราสามารถทำให้มันแบบแตกได้ด้วยการใช้มีดมาเชเต้ สอง สาม โอเค อึบ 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 แล้วเราก็จะสามารถ ทำอาหารได้ครับผมฮะ ใส่อันนี้ไป ใส่อันนี้ไป อึบ ใส่ไป แล้วก็ถ้าเราลองใส่ เอ่อ กิ่งไม้มันจะเป็นยังไง อึบ เออ เริ่มมอดละ เริ่มมอดละ เออ โอเคครับ ตรงนี้มีทรัพยากรด้วย เก็บไปก่อน หอย เปลือกหอยเก็บมาด้วย ทุกครั้งที่เราเก็บเปลือกหอยมันจะได้ค่านี้ด้วยนะ ฮู้ อ่ะเก็บอาหารไว้ โอเคครับ มา ทีนี้เราก็จะรอไปก่อนครับ ถ้าเกิดเราออกไปตอนที่มืดเนี่ย จะมีเสี่ยงอันตรายก็คือ ก็คือจะมีชาลีมาฆ่าเราเนี่ยแหละครับ ชาลีเนี่ยคืออันตรายมาก คือถ้าโดนสองทีก็ตาย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่าสติเราจะลดห่วมครับ แต่ผมไม่อยากลองเพราะว่าแบบขี้เกียจไปเล่นใหม่ โอเค ทีนี้เราก็รอไปก่อน โอเค อันที่ผมทำอาหารไว้นะ อันนี้ ไข่ ใส่ แล้วก็ใส่อะไรไปอีกวะ นู่นเหมือนกัน แต่กินไปดีกว่า กินสดๆแม่ง เอ่อ อืม เดี๋ยวใส่หอยอันนี้ แล้วก็ กิ่งไม้ กิ่งไม้ไปสับสามมาแล้วกัน โอเค อย่าเป็นของแบบของเสียล่ะ มันจะมีโอกาสที่แบบว่าแบบเราทำ นั่นเนี่ยครับ เนี่ย อันนี้คืออาหารแบบ อาหารที่แบบ ไม่ค่อยได้รสชาติครับผมฮะ <laughs> โอ้โห แม่งเอ้ย หมดกัน เร็วๆ เร็วๆ มันจะมีระบบเซฟด้วยครับผมฮะ โอเค เก็บ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปที่อื่นได้ เก็บมาก่อนที่ดักสัตว์ โอเคครับ ถึงเวลาล่องกระสีไปที่สภาพที่ดีกว่านี้ ไปครับ เอ๊บ มา แต่ก่อนที่จะไปเก็บทรัพยากรที่นี่หมดก่อน เอ๊บ เอ๊บ ยังมีพวกกิ่งไม้อยู่ก็เก็บไปก่อน อ่ะ โอเค ถึงเวลาออกเดินเรือแล้ว ไป นี่ครับผมฮะ อืม ที่นี่ก็มีหอยคู่นี่ ก็อยากได้นะ แต่ตอนที่เรายังไม่ได้ครับผม โอเคครับ และเราก็จะล่องเรือไปสู่แคริบเบียน โอ้ สาหร่าย เก็บมาก่อน เจอสาหร่ายแล้ว อ่ะ ไป โอ้ แมงกะพรุน ตอนนี้เราถือมีดมาเชเต้อยู่ เดี๋ยวเราผมขอไปฆ่าแมงกะพรุนแป๊บ ไป แมงกะพรุนมึงมานี่ มึงมาดิ อืม แมงกะพรุนเนี่ย คือผมไม่ค่อยแนะนำมันสำหรับคนที่แบบ โอ้ คือเลือดแบบใกล้จะตายครับผมฮะ คือแบบว่าแมงกะพรุนเนี่ย ถ้าเราตีเราจะโดน damage ห้าฮิตนะครับ โอเค แล้วมันเป็นสัตว์ไร้เดียงสาด้วยนะ อืม อืม คลื่นทะเล คลื่นทะเลมันจะมีประโยชน์ถ้าเราไปตามคลื่นก็คือหนึ่งเลย มันจะเพิ่มความเร็วของคลื่น อย่างที่สองเลย ไม่ทำให้ติดสถานะค่าเปียกชื้น แต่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 ผมบอกอะไรก่อนข้อเสียคือถ้าเราไปเดินสวนเนี่ย หรือถ้าเราอยู่นิ่งๆแบบเนี้ย เมื่อกี้ จะทำให้ค่าเปียกชื้นเต็ม ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ให้มีค่าเปียกชื้น ค่าเปียกชื้นเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องดีเลยสำหรับผู้เล่น เพราะว่าอย่างแรกเลย มันทำให้ผู้เล่นแบบเสียค่าสติ อย่างที่สองทำให้ของในตัวแบบ อันนี้ครับเปียกชื้น ทำให้อาหารเราเสียเร็วขึ้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรแนะนำเลยครับโอเค ระหว่างนี้คุณก็ชม ทะเลไปก่อนครับผมอ่ะ อืม เออ ได้ได้ว่าตัวละครเราเนี่ยแทบพายแบบว่าไม่มีพักไม่มีผ่อนเลย เอ๊บ ไป ลงเรือ เอ๊บ เร่งความเร็ว เพราะว่าตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ไหนที่หนึ่งเลยครับ โอเค ลงเรือไป ลงเรือไปอืมเจอเขตไม่ใช่เขตที่ตื้นโอ้โห แต่เป็นเขตปะการัง โชคดีมากโอ้ตรงนี้มีฝูงปลาด้วย โอเค มีปะการังก็ขุดไปครับขุด ขุด ขุด ฮึบ อึบ อึบ อึบโอ้โหขุดแล้วก็หายไปเลย เอ้ย เจอแมงกะพรุนอีกแล้ว เจอแมงกะพรุนเจอแมงกะพรุน ฆ่ามัน ฆ่ามันโอ้โหฆ่าไม่โดนด้วยนะ โอ้โหเออแต่ว่ามีกระพรุนแมงกะพรุนอีกตัวหนึ่ง โอเค เออ เออ โอ้ค่าค่าปิดชื่อเราเริ่มอันนี้แหละ เก็บ มาโอเค ไปไปต่อ ที่นี่ปลาชุกชุมเยอะเนาะ เฮ้ยแมงกะพรุนอีกแล้ว แมงกะพรุนอีกแล้ว อืม อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาหารแลกด้วยชีวิตก็ตามกูยอม อะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ย เจอของ แล้วก็ เจออันนี้ด้วยโอเค ก็ถือว่าดีอยู่นะ แล้วมันจะมีโอกาสสปอนนี้ด้วยนะครับมันจะมีแบบว่า เอาของเต็ม โอ้โหเอ้ย โอเคเดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อน โอ้โหเพิ่มเลือดเกือบเต็ม อันนี้คืออะไร เอาไว้ทำอะไร โอ้ไม่น่าเลย ทิ้งไปแม่ง ไม่น่ามาเสียเวลานี่เลยเราเจอแหล่งใหม่แล้วครับผมอ่ะโอ้โห ดีว่ะ ดีมากเลย อืม เราเจออาณาจักรหู ผล โอ้โหตอนนี้ผมเจอแหล่งทรัพยากรที่ ชอบมากเลยครับถือว่าดีมาก <laughs> โอ้โหแม่งอาณาจักรใหญ่ด้วยนะ ตอนนี้ผมเก็บผลสมองมาแล้ว ผลสมองเนี่ยผมจะเก็บไว้เอาไว้คราฟนะ แต่ถ้าจำไม่ผิดมันมีเวลานี้น้อยมากนะ โอเค ตอนนี้เราเจอแหล่งใหม่แล้วแต่ที่เราสำคัญคือต้องเป็นที่เกาะด้วย ตามมาด้วยนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นที่แบบ เอาไว้ฟาร์มชั้นดีเหมือนกันนะโอเค อืมแล้วมันกว้างด้วยนะประเด็น ถือว่าดีนะโอเค ไป โอ้กระตุกกระตุก เป็นแหล่งชั้นฟาร์มชั้นหนึ่ง เก็บสาหร่าย โอ้โห เรียกได้ว่าเราฟาร์มทรัพยากรที่นี่ได้จุใจเลยครับ อือหือ คือถ้าคุณเจอแบบเนี้ย แบบกว้างๆแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย ถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะ บอกตามตรงเลยคุณจะมีทรัพยากรแบบ แบบไม่ แบบไม่มีวันอดอะ ยกเว้นแต่ว่าคุณแบบจะโลภมากแบบเอาทรัพยากรไปหมดเลย เออ โอเค งั้นเราไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เจอเขตน้ำตื้น โชคดีไป โอเคครับผม อืม โอ้ เหมือนเราจะเจอพวกลิงด้วยอะ ไอ้พวกลิงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่น่ารำคาญมาก นี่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  คือใจจริงผมอยากจะฆ่ามันนะ เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวปูปูปู แป๊บหนึ่งนะ เอ๊บ โอ้แม่ง แป๊บหนึ่ง ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วครับผม เหมือนผมจะเจอรังผึ้งเออไว้ฟาร์มน้ำผึ้ง เอเคครับ เหมือนจะคล้ายๆเป็นเกาะเล็กๆนะ โอเค ก็ถือว่าน่าจะอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แหละ เออ เก็บอันนี้ด้วย โอเค มันแน่นอนว่าให้เราเก็บดอกไม้ครบสิบสองจะทำเป็นมงกุฎดอกไม้ได้ เอ๊บ โอ้ ว้าว Amazing ว่ะ ที่ผมพูด Amazing เพราะว่าผมเจอหินอันนี้ครับ เป็นทอง ผมตัดสินใจแล้วจะเอาที่นี่เป็นที่ฟาร์ม โอเค เดี๋ยวขอกินก่อน แล้วถ้าจะไม่มี pickaxe ผมพังนะ โอเค เรามีไม้อยู่แล้ว เอ๊บ โอเค ส่วนอันนี้ ที่มันมีเวลามันหมดอายุประมาณอันนี้นะ เดี๋ยวขอกินแล้วกัน เออ น่าเสียดายว่ะ อยากจะคราฟหมวกนะ อึบ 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 อ่า เรียบร้อย ได้แร่มา อู้ ก็ได้เยอะอยู่นะ อึบ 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 โอเค ผมตั้งที่นี่เป็น ขาดท่อนซุง อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามีอันนี้อยู่ ปัก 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 อืม กูขอเก็บหน่อย อืม ไอ้พวกนี้นี่ แล้วมันจะใกล้มืดแล้วนะ เออ กูยอม กูยอม อืม โอเค ทับแคมไฟถาวรได้ละ เอ๊บ โอ้ แล้วก็ตั้งอันนี้ด้วย เอ๊บ แล้วก็ทำเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ อ่าฮะ ทำอาหาร แล้วก็เราต้องการอันนี้ด้วย ใส่อะไรไปดีวะ ใส่นี้ได้ไหม ไม่ได้ อืม อ่ะ ใส่นี้ไปแล้วกัน โอเค ตอนนี้ฟืนก็เริ่มมอดแล้ว ใส่ไปทรัพยากร อันนี้สามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงได้ โอ้ยเฮียแม่งกลายเป็นอะไรนี่เลยอาหารเน่าอีกแล้ว เออกูเลยชอบนะโอเคครับ ผมมีสาหร่ายเดี๋ยวลองเราทำมาสาหร่ายดูที่ แล้วก็อันนี้ใส่อันนี้ไปอึ๊บ นี่ มันต้องออกมาดีแน่นอนขออะไรอย่าเป็นของเน่า โอเค ตอนนี้ผมมีทองผมสามารถคราฟนี้ได้แต่ต้องการท่อนซุง แล้วตอนนี้ขวานเราก็เริ่มพังแล้วเดี๋ยวครับเผื่อไว้ก่อน เออ ถ้านาแบบนี้นั่นแปลว่าต้องได้ของดีแน่นอน โอเค ตอนที่ผมอัดไปประมาณสิบเก้านาทีแล้วครับอืม โอเค เออได้อันนี้มาว่ะ มันคืออะไร เป็นเกแบบเหมือนเป็นมิตรรวมเดี๋ยวผมจะลองใส่ อันนี้แล้วกันนะ อ่า มันจะเป็นเอ่อ อะไรวะ กินโอ้โหแล้วแม่งกูเพิ่มกินไปได้ เอ๊บ แล้วก็ใส่กิ่งไม้ดูซิมันจะออกมาเป็นอะไร อยากเห็น ขออะไรอย่าเป็นของอย่าเป็นของเสียล่ะ เร็วๆ อ่ะในที่สุด ถึงเวลาฟาร์มแล้ว เอ๊บ ไม่มึงอย่า อย่าแม้แต่จะคิดนะมึง หืม อย่านะไอลิง โอเคครับผมอะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปสั้นๆไปครับหรือบางทีคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อแล้วแม่งเมนูกูกลายเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห กลายเป็นอันนี้เอ้ยไม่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  อืมทันทัน เอาอะไรดีวะ เปลือกหอยแล้วกันเออมึงขโมยเปลือกหอยกูไป โอเค โอเคเดี๋ยวลองชิมดูอันนี้มันคืออะไร กินดิ โอ้ โหให้เลือดเต็มเลย โอ้ แถมมันอัพ อัพกระเพาะด้วยเมื่อกี้กระเพาะตอนนั้นปกติจะหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ กินทีนึงโอ้โหแม่งกระเพาะแม่งเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เรียกได้ว่าชอบใจมากครับโอเค ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกการเอาตัวชีวิตรอดครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาค่ายพวกลิงพวกนี้ให้ดูครับผมอ่ะโอเค เพราะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย มึงมึงนี่เนาะมึงไปเดี๋ยวนี้เลย ร้องโหอะไรร้องโหอะไรกูอะไรจะปิดโอ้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  โอ้มึงอะไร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 อะไรมึงอะไรมึง โอ้โห มึงเพื่อนมึงจะตายเป็นแบบมึงเนี่ยโอเค นี่แหละครับสำหรับการฆ่าลิงจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับสวัสดีครับบ๊ายบาย บายแล้วกัน